ครับทุกคนโอ้โหตอนนี้รถติดมากเลยครับที่รามคำแหง ดึกแล้วครับดึกแล้วตอนนี้จะห้าทุ่มแล้ว ดูครับ มีตรงรถติดจราจรก็คับคั่งผู้คนก็เยอะแยะ โอ้โห ตอนนี้ดึกแล้ว พอดีจะมาเซเว่นครับ พอดีจะเข้าเซเว่น แต่เซเว่นคนเยอะ ยังเข้าไม่ได้ ไม่รีบเลยรอก่อนครับผม ครับ ดูสิครับเซเว่นคนเยอะมาก ครับ รถก็ติดครับ มีเสียงวงเสียงหวออะไรด้วยโอ้โหสนั่นหวั่นไหว ครับเพราะที่ราม วันนี้เขามีคอนเสิร์ตกันครับ ครับ เป็นคอนเสิร์ตศิลปินเกาหลี มาเล่น ที่สนามกีฬา ราชมังคลา ช่วงเย็นก็ติดไปรอบแล้วครับ อันนี้ช่วงคอนเสิร์ตเลิกพอดี คนก็เดินทางกันกลับ รถก็เลยติด ครับ มีเกิดอุบัติเหตุอีกต่างหาก ครับ หน้าตาดูสิครับหน้าตา คนเกาหลีทั้งนั้นเลยครับ ไม่ใช่คนไทย เห็นไหมครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ตามมาเชียร์ นี่ก็ยังขายอยู่ครับ สวยงามสวยงาม นะครับ หนูน้องหนู ครับมีเยอะแยะ มีกระตงกระต่าย มีเม่นแคะด้วยครับเม่นแคะ นะครับ น่ารักน่ารักครับ โอ้รถติดมากเลย มีสองบอกสองฝั่ง ครับผม